รักกันทำไม เมื่อคืนอุ้ยไม่ให้ชากินอ่ะ ฮะ เมื่อคืนอุ้ยไม่ให้ชากินผัดไทยอ่ะที่อุ้ยกินอ่ะแล้วชารักอุ้ยทำไม เมื่อคืนนี้ชาขออุ้ยไม่ให้ ฮะแล้วชารักอุ้ยทำไมไม่ต้องรัก ไม่ต้องรักอุ้ยเลย ไม่ต้องรักแม่บอกว่าไม่ต้องรักไง มันเคี้ยวอุ้ยรักอุ้ย
รักไหม
เอาไม้ดิเอาไม้มาดิ เอาไม้มาดิ ไม่ต้องรักอุ้ยแม่บอกว่าไม่ต้องรักอุ้ยเมื่อคืนเนี้ยชาขออุ้ยกินอ่ะอุ้ยให้หรือเปล่าอุ้ยไม่ให้นะ อุ้ยไม่ให้ชากินแล้วชาจะรักอุ้ยทำไม
รักอุ้ยไหม รัก
โอ้โห ชา
รักค่ะ
เมื่อคืนอ่ะจำไม่ได้เหรอที่ชามาฟ้องแม่ไงเพราะอุ้ยไม่ให้ชากินอ่ะแล้วทำไมชาลืมง่ายจัง ฮะทำไมลืมง่ายจัง ต้องตีอุ้ย ต้องตี ไม้อยู่ไหน
อุ้ย
ไม้อยู่ไหน
อุ้ยนะ
ไม้อยู่ไหน
อุ้ย
หาไม้ก่อน ไม้อยู่ไหนไม้อยู่นี่ แม่ตีอุ้ยนะเมื่อคืนยังไม่ให้ชากินแล้วตอนเช้ามารักกันทำไม ฮะ ดูดูดู มาให้ตีดูมาให้ตี ดูดูจะมากัดไม้ดูจะมากัดไม้จะมากัดไม้ดู จะมากัดไม้จะมากัดไม้ ฮะจะมากัดไม้เหรอ นั่งลงเลย ช่วยอุ้ยเหรอ ช่วยอุ้ยเหรอจะมากัดไม้ไม่ให้แม่ตีอุ้ยเหรอลูกดูน่ารักไหมดูดิโอ้โหหน้าตาดูดิโอ้โหปกป้องอุ้ยปกป้องอุ้ย โอ้ รักอุ้ยเหรอลูกไม่ให้แม่ตีอุ้ยเหรอ ดูดิโอ้โห แล้วอย่ามาฟ้องแม่นะที่หลังอ่ะอย่ามาฟ้องแม่นะ ดูหน้าตาเขาเด้ปกป้องพี่สาวสุดๆโอเคโอเคไม่ตีอุ้ยละเก็บไม้เก็บไม้ไม่ตีอุ้ยละเก็บเก็บแม่วางไม้แล้วนะแม่วางไม้เขามองไม้โอเคโอเคไม่ตีอุ้ยละโอ้ไม่ตีอุ้ยละโอ้ดูหน้าตาโอ้ยปกป้องสุดๆโอ้รักแม่เดี๋ยวจะ โอ้รักแม่รักแม่โอเค โอเค อุ้ยมึงดูช็อตด้วยนะรักแม่จะแยกเขี้ยวนะอุ้ย <laughs> ดูช็อตด้วยนะรักแม่จะแยกเขี้ยวเมื่อกี้เขาจะรักแม่นะเก่งมากลูกปกป้องพี่อุ้ยลูกเก่งมาก